สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย อีซี MOU เชื่อมความร่วมมือสอทเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการพื้นที่ อี อี ซี ผลักดันเข้าถึงนวัตกรรมใหม่ บริการแหล่งเงินทุนขยายโอกาสลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมาย ดร.จุฬา สุขมานพเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สกพอ หรือ อี อี ซี และนายเกรียงไกร เธียรนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอทร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู การพัฒนาสภาพแวดล้อมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมเป้าหมายในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกระหว่างสกพอและสอทโดยมีนางจันทวรรณสุจริตกุลผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านระบบเงิน สกพอและดร.วิบูลย์รักษาเจริญผลรองประธานสอทเป็นพยานเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการในพื้นที่ อี อี ซี ให้มีศักยภาพพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ตอบโจทย์และสามารถยกระดับห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain ของอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่ อี อี ซี ให้มีความเป็นสากลอีกทั้งร่วมเป็นพันธมิตรในการขับเคลื่อนโครงการที่มีความสำคัญต่อการสร้างระบบนิเวศรองรับการลงทุนให้พื้นที่ อี อี ซี ณ ห้อง Passion แปดศูนย์สอง ชั้น แปด สอท ดร.จุฬา สุขมานพเลขาธิการ อี อี ซี กล่าวว่าความร่วมมือตาม เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้ อี อี ซี และสอทจะร่วมดำเนินการใน สาม กิจกรรมหลักได้แก่ หนึ่ง ผลักดันผู้ประกอบการใน อี อี ซี ให้เข้าถึงผลิตภัณฑ์และบริการของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือ สตาร์ทอัพ ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพและขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจและต่อยอดธุรกิจในอนาคตและร่วมมือจัดกิจกรรมที่มีความเกี่ยวเนื่องกับการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ Business Network สอง ร่วมกันผลักดันให้ผู้ประกอบการใน Supply Chain ของอุตสาหกรรมเป้าหมายและผู้ประกอบการสตาร์ทอัพให้สามารถรับเงินทุนสนับสนุนผ่านกองทุน Innovation One หรือจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สกสว มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาธุรกิจนวัตกรรมสตาร์ทอัพไทยและต่อยอดผลิตภัณฑ์และบริการที่สามารถตอบโจทย์ภาคธุรกิจได้อย่างแท้จริงและ สาม ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการทั้ง Project Base และ Flagship Project ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพของพื้นที่ อี อี ซี รวมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนที่มีศักยภาพนายเกรียงไกร เธียรนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอทกล่าวว่าประเทศไทยให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศโดยเฉพาะพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ด้านการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย S-Curve และ New S-Curve ที่สำคัญของประเทศไทยโดยในปี สองห้าหกหก มีมูลค่าการลงทุนกว่า สามหมื่ มื่นแปดพันหกร้อยสิบสาม ล้านบาท และมีสมาชิก สอท ซึ่งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้า ราย ครอบคลุม สาม จังหวัดที่สำคัญของประเทศไทยได้แก่ระยอง ชลบุรี และฉะเชิงเทราจึงเห็นว่าความร่วมมือระหว่าง สอท และ อี อี ซี เป็นแนวทางที่สำคัญ ซึ่ง สอท พร้อมจะสนับสนุนในด้านข้อมูลผลิตภัณฑ์และบริการของเครือข่ายสมาชิก สอท ที่ประกอบด้วย สี่สิบหก กลุ่มอุตสาหกรรมและ สิบเอ็ด คลัสเตอร์ ครอบคลุม เจ็ดสิบหก จังหวัด ให้แก่ผู้ประกอบการในเขตพัฒนาพิเศษ เพื่อก่อให้เกิดการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ Business Network และยกระดับภาคอุตสาหกรรมจากอุตสาหกรรมดั้งเดิม First Industry สู่อุตสาหกรรมใหม่หรืออุตสาหกรรมแห่งอนาคต Next Gen Industry ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย One เอฟ ที ไอ อีกทั้งปัจจุบัน สอท ได้มีการจัดตั้งโครงการกองทุน Innovation One ขึ้น ซึ่งโครงการดังกล่าวจะเข้ามาช่วยสนับสนุนเงินทุนแก่ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพ และมีความพร้อมที่จะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาช่วยยกระดับผลิตภัณฑ์และบริการในภาคอุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีความยินดีที่ได้จับมือทำงานร่วมกับ อี อี ซี ในฐานะที่เป็นผู้ส่งเสริมผู้ประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งสมาชิกของ สอท ที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวจะสามารถเข้าถึงเครือข่าย ความร่วมมือทางธุรกิจและแหล่งเงินทุน รวมถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางธุรกิจ ที่จะทำให้การดำเนินธุรกิจในเขตพัฒนาพิเศษเติบโตและก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น นายเกรียงไกรกล่าว
นักลงทุนรายใหญ่ เป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยการที่จะมี supply chain ในประเทศเนี่ยก็จะถือว่าเป็นจุดที่สำคัญ ในการที่จะต้องส่งเสริม เอส เอ็ม อี ของเราให้เข้าไปร่วมหนึ่งเป็นพันธมิตร หรืออยู่ในหัวหรือ measure หรือว่ามาตรการในการกีดกันการค้าในรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ภาษี ซึ่งทั่วโลกกำลังปรับ
เรียน คุณเกรียงไกร เธียรนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้บริหารสภาอุตสาหกรรม ทุกท่านครับที่ที่มาร่วมงานในวันนี้รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ที่ทางสำนักงาน อี อี ซี กับสภาอุตสาหกรรมได้มามาคุยกันมาร่วมมือกันใน ในมิติที่ลึกขึ้นกว่าการดำเนินการที่ผ่านมากับประเทศโดยโดยตรงอย่างจริงจัง ก็ผมขอบคุณนะครับทางทางทางพี่ไก่นะครับทางสภา
นะครับหนึ่งสองสาม ผมครับ
ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสำนักงานคณะกรรมการ
ไอเดียดีๆ คนรุ่นใหม่ ไปสนับสนุนไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เอส เอ็ม อี
หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ ครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย